แม่งมึงเอาเงินส่วนนี้ไปบริหารตรงไหนวะ
ผมก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วตามแผนที่ผมได้วาดไว้ และพี่สมหญิงมายุ่งอะไรด้วยนี่ธุรกิจก็เป็นธุรกิจของผมนะ
แม่งกูเบื่อหน้าไอ้วิทยาว่ะจะแทงแม่งเลย
ทั้งหมดทำความเคารพศาล
ศาลนี้เปิดพิจารณาคดี หมายเลขคดี หนึ่งสองสามสี่ห้า คดีที่อัยการได้ฟ้องนางสมหญิง จำเลยในข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
ขอเปิดการพิจารณาคดีค่ะท่านผู้พิพากษา จำเลยในคดีนี้ถูกกล่าวหาว่า ได้ฆ่านายวิทยาผู้ตายด้วยอาวุธมีดในวันที่ ห้า กรกฎาคม ปีที่แล้วเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกา ณ บ้านของผู้ตาย
ทนายความจำเลยท่านมีอะไรจะกล่าวเบื้องต้นไหม
ค่ะท่านผู้พิพากษา จำเลยขอปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา และยืนยันว่าจำเลยไม่ได้เป็นผู้กระทำผิดในคดีนี้ค่ะ
อัยการโปรดเรียกพยานฝ่ายโจทก์คนแรก
ขอเรียกพยานฝ่ายโจทก์นางสาวศิริพร พยานที่เห็นเหตุการณ์ในวันที่เกิดเหตุค่ะ นางสาวศิริพร คุณช่วยเล่าถึงสิ่งที่คุณเห็นในวันที่ ห้า กรกฎาคมปีที่แล้วให้ศาลฟังหน่อยค่ะ
คืนนั้นฉันได้ยินเสียงทะเลาะมาจากบ้านนายวิทยา ฉันจึงออกมาดู ฉันเห็นนางสมหญิงถือมีดมา และหลังจากนั้นนายวิทยาก็ล้มลงกับพื้นค่ะ
คุณยืนยันได้หรือไม่ว่านางสมหญิงเป็นคนถือมีดที่คุณเห็น
ยืนยันได้ค่ะ ฉันเห็นหน้าเขาชัดเจน
ทนายความจำเลยท่านสามารถสอบถามพยานได้
ขอบคุณค่ะท่าน นางสาวสิริพร คุณรู้จักกับจำเลยเป็นการส่วนตัวหรือ
ไม่รู้จักค่ะ ฉันแค่เห็นเขาในคืนที่เกิดเหตุ
แล้วคุณเห็นเหตุการณ์ขณะที่มีการแทงกันหรือไม่
ฉันไม่ได้เห็นค่ะ ฉันเห็นแค่ตอนนางสาวสมหญิงถือมีดค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไม่มีคำถามเพิ่มเติม
อัยการคุณมีพยานคนอื่นไหม
มีค่ะท่าน ขอเรียกพยานฝ่ายโจทก์คนที่สอง นายมานพ เพื่อนสนิทของผู้ตายค่ะ นายมานพ คุณช่วยเล่าถึงความสัมพันธ์ระหว่างนางสมหญิงและนายวิทยาให้ศาลฟังหน่อยได้ไหมคะ
ผมรู้ว่าทั้งสองมีความขัดแย้งกันมานานแล้วครับ ทะเลาะกันเรื่องธุรกิจ นางสมหญิงเคยขู่จะทำร้ายผู้ตายหลายครั้งครับ
คุณคิดว่าเหตุการณ์ในคืนนั้นอาจเป็นผลมาจากความขัดแย้งที่เกิดขึ้นยืดเยื้อมาหลายปีได้หรือไม่
ใช่ครับ ผมเชื่อว่าเป็นเช่นนั้น
ความจำเลยท่านมีคำถามสำหรับพยานนี้หรือไม่
ค่ะท่าน คุณมานพ คุณเคยเห็นนางสมหญิงกระทำรุนแรงต่อนายวิทยาโดยตรงหรือไม่
ไม่ได้อยู่ครับ เพราะทราบเรื่องจากตำรวจในวันเช้าถัดถัดไป
ค่ะท่านไม่มีคำถาม หากไม่มีพยานเพิ่มเติม ขอพักการพิจารณา และศาลจะนัดหมายวันที่สองเพื่อรับฟังพยานฝ่ายจำเลย ศาลนี้เปิดพิจารณาคดีอีกครั้ง ทนายความจำเลย คุณมีพยานจะเรียกหรือไม่
ค่ะท่าน ขอเรียกนายอำนาจเพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์ในคืนที่เกิดเหตุค่ะ นายอำนาจ คุณเห็นอะไรในคืนวันเกิดเหตุ
คืนนั้นผมเห็นคนแปลกหน้าเข้ามาในบ้านวิทยา ก่อนนางสมหญิงจะมาถึงบ้านและเสียงทะเลาะก็เงียบไป
คุณจำได้ไหมว่าคนแปลกหน้าคนนั้นคือใคร
ผมจำหน้าได้ครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร
แล้วคุณเห็นนางสมหญิงทำร้ายร่างกายใครในคืนนั้นหรือไม่
ไม่เห็นครับ ผมเห็นเสียงทะเลาะหายไปแล้วครับ
อัยการท่านมีคำถามสำหรับพยานนี้ไหม
ค่ะท่าน นายอำนาจคุณแน่ใจหรือว่าคนแปลกหน้าที่คุณเห็น ไม่ใช่นางสมหญิง
ผมแน่ใจครับ คนแปลกหน้าใส่เสื้อสีแดง นางสมหญิงใส่เสื้อสีขาว
ขอบคุณค่ะ ไม่มีคำถามเพิ่มเติม
หลังจากที่ได้รับฟังพยานและหลักฐานทั้งหมด ศาลจะนัดหมายวันตัดสินคดีในวันที่ สิบ กันยานี้ ขอทุกฝ่ายเตรียมตัวให้พร้อม
สรุปคดี คดีนี้เป็นคดีอาญาเกี่ยวกับการฆ่าคนตาย โดยจำเลยคือนางสมหญิง ถูกกล่าวหาว่าได้ฆ่านายวิทยาผู้ตาย ด้วยอาวุธมีดในคืนวันที่ ห้า กรกฎาคม ปีที่แล้วณบ้านของผู้ตาย การพิจารณาคดี หนึ่ง ฝ่ายโจทก์ อัยการได้เรียกพยานฝ่ายโจทก์สองคนคือ นางสาวสิริพรและนายมานพ นางสาวสิริพรได้ให้การว่าในคืนเกิดเหตุ เธอเห็นนางสมหญิงถือมีดอยู่หน้าบ้านของนายวิทยา และเห็นนายวิทยาล้มลงกับพื้น นายมานพได้ให้การว่านางสมหญิงและนายวิทยามีความขัดแย้งกันมานาน และเคยได้ยินนางสมหญิงขู่จะฆ่าผู้ร้ายตายหลายครั้ง แต่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์คืนเกิดเหตุ สอง ฝ่ายจำเลย ทนายความจำเลยเรียกพยานฝ่ายจำเลยหนึ่งคนคือนายอำนาจ ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์ในคืนเกิดเหตุ นายอำนาจได้ให้การว่าเขาเห็นคนแปลกหน้าเข้ามาที่บ้านของนายวิทยาก่อนที่นาย นางสมหญิงจะมาถึง และเห็นนางสมหญิงมาหลังจากเสียงทะเลาะเงียบไปแล้ว ยืนยันว่าคนแปลกหน้าที่เขาเห็นสวมเสื้อสีแดง ขณะที่นางสมหญิงสวมเสื้อสีขาว ผลการพิจารณา ผู้พิพากษาได้ พิจารณาพยานและหลักฐานทั้งหมด และนัดหมายวันตัดสินคดีในวันที่ สิบ กันยายน เพื่อให้ทุกฝ่ายได้เตรียมตัวพร้อมสำหรับคำตัดสิน คดีนี้จึงยังไม่สิ้นสุดและอยู่ในขั้นตอนของการรอคำตัดสินจากศาลครับ
ศาลนี้เปิดพิจารณาคดีอีกครั้ง หมายเลขคดี หนึ่งสองสามสี่ห้า เพื่อประกาศคำตัดสินหลังจากที่ได้ฟังพยานและหลักฐานจากทั้งสองฝ่ายอย่างละเอียดแล้ว ศาลขอประกาศคำตัดสินดังนี้ จำเลย นางสมหญิงศาลได้พิจารณาหลักฐานและคำให้การของพยานทั้งสองฝ่ายโจทก์และจำเลย รวมถึงพยานหลักฐานจากการตรวจสอบในคืนเกิดเหตุ พบว่าแม้จะมีความขัดแย้งระหว่างนายนางสมหญิงและนายวิทยาในอดีต แต่ไม่มีหลักฐานยืนยันอย่างชัดเจนว่านางสมหญิงเป็นผู้กระทำความผิดในคดีนี้ ในทางกลับกันคำให้การของนายอำนาจพยานฝ่ายจำเลย ที่ระบุว่ามีคนแปลกหน้าเข้ามาในบ้านของนายวิทยาก่อนที่นางสมหญิงจะมาถึงทำให้เกิดข้อสงสัยที่มีเหตุผลเพียงพอ เนื่องจากกฎหมายต้องยึดหลักการที่ว่าการสงสัยต้องยกประโยชน์ให้แก่จำเลย และหลักฐานไม่สามารถพิสูจน์ได้อย่างชัดเจน ว่าจำเลยเป็นผู้กระทำความผิดศาลจึงมีคำพิพากษายกฟ้องนางสมหญิงในคดีนี้ศาลขอให้คุณพิจารณาชีวิตและการกระทำของตนเองจากนี้ไป หากมีความขัดแย้งหรือปัญหาควรใช้วิธีการที่สันติและถูกต้องตามกฎหมาย ศาลขอปิดการพิจารณาคดี
ขอบคุณนะคะที่ทำให้ฉันพ้นจากข้อกล่าวหา
ไม่เป็นไรค่ะ แต่ชีวิตคุณหลังจากนี้จะมีการเปลี่ยนแปลง คุณต้องมีการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะคะ
ค่ะ ฉันจะจำคำแนะนำของคุณไว้ค่ะ